มันต่อยผมพ่อ
ลูกแกมาทำร้ายลูกฉัน
แกอย่ามาโทษลูกฉันนะลูกแกแหละมาแกล้งลูกฉันก่อนอ่ะ
ตั้งแต่เด็ก ผมเห็นพ่อของผมแมนมาตลอด
ดูแลลูกไงวะให้มาแกล้งลูกคนอื่นอ่ะฮะ
แกน่ะสิสอนลูกยังไงให้เป็นนักเลงคงได้พ่อมาเยอะสินะ
พ่อคือฮีโร่ของผมทำอะไรก็เท่
หืม
ทำไมกลัวสินะลูกแกก็อ่อนแอเหมือนแกแหละ
เออคราวนี้ฉันแค่มาเตือนรอบหน้าสอนลูกอย่าให้ไปทำร้ายใครอีก
ไอไม่เริ่มนะครับพ่อรีบมาแย่งขนมไอก่อน
ถ้าแกมีปัญหามากอ่ะก็เจอฉันได้นะ
เออก็ได้ฉันไม่อยากมีเรื่องกับพวกนักเลง
พ่อผมแข็งแรงมากทำได้ทุกอย่าง
ไปลูกกลับบ้าน
การใช้กำลังไม่ดีนะลูกถ้ามีปัญหาให้มาบอกพ่อ
ครับพ่อ พ่อคอยดูแลและปกป้องผมสอนให้ผมเป็นคนดี เขาเก่งมากเลี้ยงผมมาคนเดียว ความเท่ของพ่อผมทำให้ผมอยากโตมาเป็นแบบพ่อครับ
วันนี้ไปเตะบอลกับพ่อไหม
ได้ครับ
ไป
ไว้เจอกัน
อืมบ๊ายบาย
จนกระทั่งในวันที่ผมโตขึ้น ผมก็ได้รู้ความลับของพ่อ สวัสดีครับป้าหน่อง
สวัสดีจ้ะ
พ่อว่าถึงเวลาแล้วที่พ่อจะต้องพูดความจริง
ฮันแน่ซีเรียสนะเนี่ย
ไอ้ พ่อจริงจังนะลูกต้องตั้งใจฟัง
อ่ะอ่ะเข้าโหมดเครียดแบบเนี้ยแกจะพูดเรื่องป้าหน่องมาดิ
ไอ้ฟังพ่อก่อน
ผมเดาได้นะว่าพ่อจะพูดเรื่องอะไรเรื่องป้าหน่องใช่ไหมล่ะแน่แน่แน่ ผมรู้ว่าพ่ออยู่คนเดียวมานานแล้วแม่ก็จากไปตั้งแต่ไอ้ยังจำความไม่ได้อะถ้าพ่อจะมีแม่ใหม่ก็บอกไอ้มาเลย
พ่อกลัวไอ้จะอาย พ่อคิดนานมากกว่าจะกล้าบอกเรื่องนี้
ไม่ต้องกลัวครับพ่อเราแมนแมนรักใครชอบใครก็ต้องบอกไปเลยถ้าพ่อจีบป้าหน่องติดนะผมก็ยินดีด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้ฟังพ่อก่อน ที่ผ่านมาพ่อคนนี้ เลี้ยงลูกได้ดีที่สุดแล้วพยายามทำเพื่อลูกทุกอย่างแต่พ่อไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลย
ไม่เป็นตัวของตัวเองยังไงอะพ่อ อย่าบอกนะว่านี่ไม่ใช่พ่อผมอ่ะคุณเป็นใครเข้าสิงพ่อผมได้ไงเนี่ย
อุ้ย มึงอะช่วยเงียบแล้วฟังกูก่อน
อ่าพูดมาพูดมา
ตั้งแต่ลูกเล็กจนโตพ่อพยายามทำตัวเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งเพื่อให้ลูกรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย พยายามทำตัวแมนแต่รู้ไหมว่าพ่ออึดอัดแค่ไหน จริงๆแล้วพ่อ พ่อ พ่อ
โอ้ยพ่อจะพูดอะไรก็พูดเถอะเล่นเป็นเด็กอยู่ได้
พ่อเป็นตุ๊ด
ฮะ พ่อขับตุ๊กตุ๊ก
ไม่ใช่ พ่อ
อะไรนะ อยากกินขนมตุ๊บตับ เอาดีๆดิพ่อพูดดังๆชัดๆหน่อยผมไม่ได้ยินเลย มีอะไรก็พูดมาดิพ่อ
พ่อเป็นตุ๊ด
พ่อล้อผมเล่นปะเนี่ย
ไม่ได้ล้อเล่นพ่อตัดสินใจนานมากกว่าจะกล้าพูด พ่อเห็นไอซ์โตขึ้นและเข้มแข็งพอที่จะรู้เรื่องนี้
ถ้าพ่อเป็นตุ๊ด แล้วผมเอามาจากก้นใครอะพ่อ
จะก้นใครล่ะก็แม่แกก็คลอดออกมานั่นแหละ ตอนที่แต่งกับแม่จนมีแกพ่อยังไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง
พี่เอก
เพนเพนเดี๋ยวก่อนเพน เพน เพน
วันนั้นที่แม่ทิ้งลูกไปเพราะเรื่องนี้แหละ แม่แกช็อกมากวิ่งหนีออกไป จน
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไอ้จากวันนี้พ่อขอเป็นตัวเองนะลูก
ไอ้
เออเออว่าไง
ฟ้าเฟกบีขวัญใจแกมานู่นเล่า วันนี้ไม่เข้าไปจีบเหรอวะไปดิ
ไม่มีอารมณ์ว่ะ
เป็นไรวะเห็นเครียดมาหลายวันแล้วนะ มีอะไรอ่ะบอกได้นะเว้ยหรือว่ากลัวจีบฟ้าไม่ติด
บอกไปอย่าเครียดกว่าเดิมแน่แกซ้ำเติมฉันล้านเปอร์เซ็นต์
มีปัญหากับที่บ้านเหรอช่วงเนี้ยกลับบ้านเย็นนะ
เออช่างมันเถอะ พูดไปแกก็ช่วยอะไรไม่ได้ ผมจะบอกเรื่องนี้กับใครได้ล่ะ ถ้าเพื่อนรู้ว่าพ่อผมที่มันเคยยกมือไหว้มาตลอดตอนนี้กลายเป็นสาวไปแล้ว มันคงล้อผมตายแน่เลย
ไอ้ไอ้ลูกตุ๊ดไอ้ลูกตุ๊ด ฟ้าฟ้ามาดูดินะฟ้า ไอ้ลูกตุ๊ด
ลูกตุ๊ด
ฟ้า
อย่าไปชอบมันนะพ่อมันไม่แมนมันคงเป็นเหมือนพ่อมันนั่นแหละ
ผู้หญิงที่ผมชอบเขาก็คงรับไม่ได้ ผมจะบอกเรื่องนี้ยังไงได้ล่ะพูดไปใครจะเข้าใจ
ไอ้ลูกตุ๊ดดูดิลูกตุ๊ดอะ
ไม่ ไม่ ไม่
ไอ้ ตีบอกว่าอยากให้ฟ้ามานั่งด้วยเหรอ
เออครับ อยู่ๆก็หายไปเลยนะฉันก็ไม่เห็นว่าฟ้ามาตอนไหน
ก็เห็นว่าเครียดก็เลยพาฟ้ามาบำบัดให้แล้วเป็นไงดีขึ้นยัง ถึงฉันจะไม่รู้ว่าแกเครียดเรื่องอะไรอ่ะแต่ฉันเพื่อนแกนะ
เออขอบใจนะเว้ยไป
สุก้าสุก้าสุก้าลูนหัวใจของเธอฉันขอได้ไหมโอเพียง
ไป เออ พ่อฉันเขาทำคอนเทนต์น่ะเขาหัดเล่น TikTok ทำคอนเทนต์กับป้า เนี่ย
บัญชีนี้เหรอ เดี๋ยวฉันเข้าไปดู
เออ ไม่ใช่เว้ยฉันให้แกดูอะว่าพ่อฉันทำคอนเทนต์จริงๆ
เออรู้แล้ว ฉันจะเข้าไปส่งดาวให้ไง เป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยแชร์
เฮ้ยไม่ต้องถ้าแกเข้าไปดูอ่ะฉันเลิกคบแกแน่
เออ
เออเออแกกลับไปได้แล้วแกกลับไปได้แล้ววันนี้ฉันง่วงอ่ะ
เอา เราเมื่อกี้บอกจะชวนไปเล่นเกม
เออโอเคโอเค
เออเออ เอา
ผมก็นึกว่าป้าจะช่วยพูดให้แต่ป้ากลับมาสนับสนุนแบบนี้เนี่ยนะ
ป้ารู้นะว่าไอรู้สึกยังไงป้าเองก็ตกใจแต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน เขายอมรับกันมากขึ้นอยู่ที่ว่าไอจะหาทางอยู่กับเรื่องนี้ยังไง
ป้าจะบอกให้ผมยอมรับผมทำไม่ได้หรอกผมเห็นพ่อแต่งชายมาตลอดและอยู่ดีๆมาแต่งหญิงแล้วบอกเป็นตุ๊ดผมช็อก
ถ้าเป็นสมัยก่อนป้าเชื่อแหละพ่อเอกของไอซ์อ่ะคงต้องโดนด่าโดนประนามเขาเลยปิดบังตัวตนมาตลอดเลยต้องเลี้ยงไอซ์ให้โตมาเป็นเด็กที่ไม่รู้สึกขาดยังไงล่ะลูก ต่อให้ต้องรู้สึกอะไรก็ต้องอดทนมาตลอดคิดดีๆนะว่าพ่อทำเพื่อไอซ์ขนาดไหน ไม่เป็นไรนะ หลับตาข้างหนึ่งก่อนหลับตาข้างนี้ก่อนอ่า ไหนดูสิ ไหน
เติมปากให้ฉันหน่อยสิสีมันอ่อนมากเลยอะ
ได้จ้าเอาเข้มๆเลยนะ
ไอ้กลับมาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวนี้ไม่เห็นพาตีมาบ้านเลยนะ
ก็ไม่อยากให้มันมาอาย
วันนี้พ่อทำต้มผักกาดดองให้ลูกนะ ทำไมลูกไม่เข้าใจฉันบ้าง ฉันก็แค่อยากเป็นตัวของตัวเองมันไม่คุยกับฉันเป็นเดือนแล้วนะ ทุกวันนี้ก็มีหน่องนี้แหละที่ฉันคุยด้วยได้
ให้เวลาลูกมันหน่อยนะเอก
แต่ฉันกลับไปเป็นพ่อแบบที่ไอซ์อยากให้เป็น ไม่ได้แล้วแหละได้แต่รอสักวันไอซ์มันคงเข้าใจ ฉันอยากมีความสุขในทางของฉันเอง
ฉันเข้าใจนะ
วันนี้พ่อแกไม่อยู่นี่ ไปตลาดกับป้าหน่อง ก็เลยชวนฉันมาบ้านได้ใช่ไหมล่ะ
ทำไมแกรู้วะ
ฉันติดตาม ติ๊กต็อก พ่อแกอยู่ และฉันก็รู้แล้วนะ ว่าพ่อแกเป็น
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเข้าไปดู
แกจะเสียงดังทำไมวะ พ่อแกก็น่ารักดีนะเว้ย
แต่ฉันอายเว้ยที่มีพ่อแบบเนี้ยฉันรับไม่ได้หรอกที่มีพ่อเป็นตุ๊ดอะ
ไอ้ยังรับไม่ได้อีกเหรอลูก
เรื่องแบบนี้ผมต้องยอมรับให้ได้เหรอครับ
ฉันว่าพ่อแกคงเสียใจแย่เลยที่พูดแบบเนี้ย แกก็พูดแรงไปนะเว้ย
แล้วยังไงวะที่เขายังไม่ห่วงความรู้สึกฉันเลย
ไอ้ลูกที่ผ่านมาพ่อ
ผมรู้ป้าแต่มันยากที่จะรับได้ผมอายเพื่อนอายสังคมไม่กล้ามีแฟนเพราะพ่อมันแบบเนี้ย
เพื่อนที่แกว่าใครวะที่แน่ไม่ใช่ฉัน
นี่ไงลูกเพื่อนน่ะเขาไม่เอาพ่อแม่เรามาล้อหรอกถ้าคนไหนไม่เคารพพ่อเราเราจะคบอีกเหรอ
ผู้หญิงก็เหมือนกันถ้าแกจะหาแฟนสักคนน่ะแล้วเขารับไม่ได้ฉันก็ไม่อยากให้แกคบถึงจะเป็นฟ้าก็ตาม
แกคิดแบบนั้นเหรอตี
คิดมากที่พ่อแกเป็นแบบนี้หรือเพราะแกแคร์สายตาคนอื่นวะไอ้
ป้ารู้นะว่าไอซ์ภูมิใจในตัวพ่อเขาเลี้ยงไอซ์มาอย่างดีไอซ์ถึงได้โตมาเป็นคนที่มีคุณภาพแบบนี้ ป้าเชื่อว่าเป็นเพราะพ่อเอกที่ให้ความรักความอบอุ่นไอซ์เป็นอย่างดี
ไอ้กินข้าวลูก
กินอะไรดีอะพ่อ
ต้องบึงไหมของโปรดแกอ่ะ
ได้สิพ่อจัดไปครับไป
อันนี้ค่าขนม
ขอบคุณครับพ่อ
ไอ้ลุกขึ้นกินยาก่อนลูก
พ่อ ผมมีอะไรจะให้ดูผมได้เกรดเอทุกวิชาเลย
โอ้ลูกพ่อเก่งจัง
โอ้ย
เฮ้ยมันต้องกลัว
อุ้ยพ่อลงน้ำมันพ่อ
มันต้องกลัวพ่ออยู่ไอ้เอาตะหลิวไป
พ่อพ่อเอา โอ้ยพ่อวันหลังผมว่าซื้อกินดีกว่าพ่อ พ่อ ผมขอโทษนะครับพ่อ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ผมรักพ่อนะครับ
ขอบใจนะที่เข้าใจพ่อ
พ่อ
อ้าวไอ้
ผมมีเรื่องที่จะต้องบอกพ่อ ผมมีเรื่องที่จะต้องบอกพ่อครับ ผมปิดเรื่องนี้มานาน คือ
นี่อย่าบอกนะว่าแกเป็นตุ๊ด
เฮ้ย พ่อรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่พ่อ พ่อจะหาพวกเหรอ
เอ้านึกว่าพวกเดียวกัน
เฮ้ยพ่อเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าเรียนจบแล้ว แล้วก็มีแฟนแล้วด้วย
ฮะนี่ไอ้คบกับตีเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ย ไม่ใช่พ่อ พ่อก็เลิกเล่นได้แล้ว ผมมีแฟนเป็นผู้หญิงครับ
ฉันจะมีลูกสะใภ้แล้วเหรอ
พ่อจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ จะเป็นแม่ ผมก็ให้เป็นแล้ว ที่ผมมาคุยเนี่ย จะขออนุญาตพาเขาเข้าบ้านครับ
ก็นึกว่าอะไร พาเข้ามาสิ พ่อไม่กัดหรอก
เข้ามาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ เอ้ย คุณพ่อ
เรียกแม่ถูกแล้วจ้า ถามจริงนะ รับได้ใช่ไหมที่แม่เป็นแบบนี้
รับได้สิคะ ก็แม่น่ารัก หนูเองนี่แหละที่ส่งเหรียญให้แม่ทุกคืนเลย
อุ้ย จริงเหรอ ถ้างั้นหนูว่างไหม แม่ทำคอนเทนต์ TikTok มาเต้นกับแม่นะลูก
ได้เลยค่ะ
ดีใจจังเลย
ไม่ว่ายังไง พ่อของผมก็ยังเป็นฮีโร่ของผมเหมือนเดิม เขาคือสุดยอดคุณพ่อ และตอนนี้ก็จะกลายเป็นสุดยอดคุณแม่แล้วครับ
ไหน